มันมีแต่กาบไม้เนาะ อย่าไม่งอดไม่เงา แม่ไม้มันตายแล้วหากว่ากาบมันหลายเลย ไปดังเนี่ยติดคักคัก โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน โดยมาพบพ่อนอตีมื้อนี้กะนอตีกะอยู่บู อ่าแคมป์เตาถ่านเนาะอยู่หน้าบ้าน โดย มื้อนี้นอตีกะสีมา อ่าตัดไม้เนาะเมียนอ่ะดังไผ่ โดยตัดไม้เมียนดังไผ่แบบไม้ตายแล้วหั่นนะเนาะเฮาดังแต่ถ่านกับแบบมันเปลือง <laughs> แบบแม่ตู้เพิ่นก็ต้มน้ำอีหยังน้ำหั่นนะ เพิ่นก็กินน้ำร้อนเนาะบ่ค่อยกินน้ำเย็นดอก โดยก็เลยว่าสิมาตัดเมียน ดังไพ่อิหยังแหละตอนนี้นอตีก็นั่งอยู่หัวเตาถ่านเนาะควันแห้งแห้ง ลุสองสามเถื่อเนาะกลางคืนโอ้ อ่าควันแห้งอย่างนี้เนาะอันนี้จะเป็นทางหัวถ่าน โดย ตอนนี้ก็สิเขาไปตัดเลยเนาะสิใช้เป็นกล้องหนาเลยเพราะว่าตั้งเมียนยันบ่เห็นตัวเองค่ะนะ โดยเนาะ มาตัดทางนี้แหละเพราะว่าทางนั้นก็ เขาบริใกล้เป็นดอกมันอยู่ในนี้เนาะไม่ตาย โดยก็มีผ้านำ <laughs> มีผ้า ตัดโดยเนาะไปเลย โดยเนาะตอนนี้ก็ เขามาเป็นทีเรียบร้อยแล้ว มาตีกระซิบ <laughs> รมน้ำใหม่เนี่ย ไม่น้อยๆแล้วเนาะดังไพ่ติดง่ายๆมันไม่ตายแล้วเพราะว่า มันหักลงมาได้เทิงอยู่ แถวนี้บ่ค่อยมีแต่ควายจิโปมเนาะเพราะว่ามันหก เป็นหมักอยู่แถวเป็นแป้น ไปดังเนี่ยติดไว้ไวได้เนาะ มันคือไม่ไม่แบบ ไม่มันตัวบดตายขักแล้วเขาไปดังนานติดอันนี้มันเดี๋ยวว่ามันหาวแหงไปเลย มันหักลงมาเอง ทำนี่ แบบไปเห็ดถ่านนี้ก็ได้เนาะไปดังกันติดไว้ อันนี้อันบักใหญ่หนึ่งดึงบ่ได้ อุ้ย จะฆ่าเนี่ย นะ ขึ้นไปวะ อันนี้บักใหญ่ อันบักใหญ่นะเนาะอันนี้ ไม่ตายแล้วมันเหนียว ตายกับมันไม่ตายมันต้องตัดยากหน่อยหนึ่งเนาะต้องตัดเอา เหนียวขาด ได้แล้วเนาะรถบักใหญ่นะ เดี๋ยวปรับกล้องก่อน มันบ่เห็นหน้า อาจจะได้อยู่ ได้หลายโดนเติบแล้ว บัดต้นไปดังก็ต้องได้ตัดอีกแล้วเนาะอันนี้ตัดเนี่ยตัดยาวๆนะ กัดยังตัดหลายเถื่ออยู่ แต่ว่าเขาต้องตัดยาวก่อนบัดออกไปนอกอย่างที่ตัดสั้นๆ ได้หลายโดนเติบ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องใหม่เนาะ ตั้งเมียนแน่อันกระทังไปกล้องก็ได้ <laughs> ยันแต่มันล่มเนาะ อ๋อตีรถยานไม่งอดหัวมันตายเลย กาบมันร้ายเลยชนร้ายมันสิหมักอยู่ในกาบมันได้เนาะในงอดนี่ ตอดแล้วก็ย่าเจ็บเจ็บ จะคาคือ โอ้ โอ้ มุดลงแล้ว มันมีแต่กาบไม้เนาะ อย่าไม่งอดไม่เงา แม่ไม้มันตายแล้วหากว่ากาบมันหลายเลย ไปดังเนี่ยติดคักคัก แบบนี้ก็ไปดังได้คือกัน ไปออยพายเนาะ หน่อยแบบนี้ไปออยพายนี่ติดคักๆเพราะมันนั่นนั่น มันเป็นไม้อันดอก เสียงคนยิงปืน มันจะยิงนกยิงยังเนาะมันอยู่ไกลป่า ไม้อันนี้แข็งแข็งเนาะจังไม้อีหยังพันจนมาจากอันนั้น ลำบักใหญ่นะ ทำไม้เห็ดทานเลย มันขดขดอันต้องตัดให้มันสื่อเนาะ แข็งแข็ง ได้อันนี้ก็ลำใหญ่ๆเนาะ ลำบักใหญ่นะ ได้หลายเติบแล้ว กองเป็นหมองเดียวก่อน เออเออเออ ไม่ทับ ไม่นะคะทับ อันนี้จะเป็นไม้ขี้เล็กเนาะแต่ว่าตายแล้วมันเลยอันนั้นมันหงามันสูงแบบกกมันสูงนะมันหักลงมาแต่เทิง แบบนี้มันลงมาหลุ่มกับที่เป็นไม้ตาย ยาวเติบเนาะยาว เหือน้องราตรีออกเต็มหนา เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะไม้ที่น้องราตรีตัดได้ โอ้ ได้หลายเติบ สำพื้นเห็ดถ่านแล้วเนาะประมาณพื้นอันดัง <laughs> เดินบักใหญ่บักใหญ่เลยเนาะ โอ้ ตัดแป๊บเดียว ว่าทางในผมยังหลายอยู่ พื้นตายเนาะไม้แบบว่า มันหล่นลงมาแต่เทิงค่ะนะ ฮ้อนคักอันนี้ ยาวแล้วนี่มันสิได้ตัดคือเก่า เอาที่ที่สัตว์ออกก่อน มาตั้งเป็นทั้งพี่เนาะ อึบ ตัดแป๊บเดียวก็เหือไหลแล้ว สัตว์ออกไปนอกอีกได้นี่เนาะ เดี๋ยวสิหาหมองสัตว์ก่อน เนาะที่สิเอาไม้อันนี้ออกก่อนแป๊บหนึ่ง โดยบัดนี้ก็สิไปสัตว์ไม้ออกก่อนเนาะหาหมองตั้งกล้องอีกที สัตว์ออกไปนอกแล้วเนาะ สัตว์ ดึง ดึง ดึงแล้วตั้งกล้อง อึบ ดุดน้อยๆนี่ก็ป้าไปดังนี่ติดขักเนาะ เอาเอา ของเครือมีแต่เครือเครือลายโหด ต้นนี้ก็บักใหญ่ โดยเนาะตัวนี้ก็สัตว์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาเมียนอยู่นี่แหละ โดย วันนี้ก็มีแต่สิคนเข้าไปในเฮือนอีกเนาะเมียนดัง ว้าหอนคักอะไรกล้องก็ยังกล้องก็ยังมองๆหน่อยนึงเพราะว่ามันสะท้อนแสงเนาะปินมาทางนี้ มันนี่ก็น้องอาตีกับเขามาตัดไม้ดังไผ่อ้อยไผ่อยู่ป่าเนาะ โดยอยู่แคมป์มาหนาบ้านน้องอาตีเองบ่ได้ไปตัดอยู่ไกลดอก แถวในป่านี่ก็มีหลายเนาะ โดย ถ้าดังแต่ฐานมันก็เปลืองคือว่าเลยต้องหาแนวเพิ่ม <laughs> โดยเนาะจากคลิปนี้กะน้องอาตีก็สิจบคลิปไปเพียงสำนี้แล้วเนาะมื้อนี้กะ โดยกะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้น้องราตรีกลับไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบาย